สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อหลายคนอาจจะคุ้นๆ หรืออาจจะเป็นอยู่เลยก็ได้ คือการเป็น เดอะแบก คนที่แบบคอยรับภาระแบกปัญหาให้คนอื่นตลอด เรื่องนี้เราได้ไอเดียมาจากข้อคิดของคุณทรายเจริญปุระ ซึ่งเอ่อแม้บริบทเดิมอาจจะเน้นเรื่องครอบครัว แต่ผมว่าหลักคิดมันปรับใช้ได้หมดเลยในชีวิตประจำวันเนาะมาลองดูกันครับว่ามันเป็นยังไง ส่งผลยังไง แล้วจะวางลงได้บ้างไหม
ใช่ค่ะ คือเป้าหมายการคุยกันวันนี้เนี่ย ก็อยากให้เข้าใจผลกระทบของการเป็น เดอะแบก นะคะ ทั้งกับตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างด้วย แล้วก็หาวิธีวางภาระที่ไม่จำเป็นลงบ้าง
ครับผม
ซึ่งอาจจะต้องเริ่มจากอืมการยอมรับความจริงข้อหนึ่งก่อนเลยนะคะว่า โลกนี้มันก็หมุนต่อไปได้นะ แม้ว่าจะไม่มีเรา การเข้าใจตรงนี้เอ่อมันช่วยคลายความกดดันที่เราสร้างขึ้นมาเองได้เยอะเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูเหมือนการปรับปรับมุมมองครั้งใหญ่เลยนะครับ จากที่เคยคิดว่าแบบ โห เราสำคัญมาก ทุกอย่างต้องพึ่งเรา กลายเป็นว่าจริง ๆ แล้ว เออ โลกมันก็ไปต่อได้
ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะเชื่อมโยงไปถึงว่าทำไมคนอื่นถึงปล่อยให้เราแบกอยู่เรื่อยๆ คือส่วนใหญ่มันเกิดจากความเคยชินนะคะพอเราเข้าไปช่วยตลอด จัดการให้ตลอด เขาก็จะชินกับความสบายตรงนั้นไม่ต้องดิ้นรนเอง
อ๋อ คือกลายเป็นว่าเราเองนี่แหละที่อาจจะแบบ สร้างภาวะพึ่งพิงให้เขาโดยไม่รู้ตัว
ใช่เลยค่ะทำให้เขาเคยชินกับการรออะไรอย่างนี้
แล้วเอ่อบ่อยครั้งเลยที่เราเข้าไปแบกเนี่ย ไม่ใช่เพราะเราเก่งอะไรมากมายหรอก
อือฮึ
แต่เป็นเพราะเราเราอดทนเก่ง หรือบางทีก็แค่ปฏิเสธไม่เป็นมากกว่าใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เรากลายเป็นแบบนักอดทนมืออาชีพไปซะงั้น ซึ่งมันก็นำไปสู่เรื่องที่น่าเศร้านิดนึงนะ คือเรามักจะคิดว่าการที่เราทุ่มเทให้ขนาดนี้ เราน่าจะได้รับความเกรงใจ ความเห็นใจกลับมาบ้าง
ครับ แต่จริง ๆ อาจจะไม่ใช่
แต่หลายครั้งเลยค่ะ กลายเป็นว่า ยิ่งเราทำได้มากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งคาดหวังให้เราทำมากขึ้นไปอีก ไม่มีจบสิ้น
โอ้โห ฟังดูเหนื่อยเลยนะครับ แล้วผลกระทบกับสุขภาพจิตล่ะครับ การแบกแบบนี้ไปเรื่อย
แน่นอนค่ะ ส่งผลเสียมากๆเลย อันเนี้ยเป็นเหตุผลสำคัญเลยว่าทำไมเราต้องกลับมาดูแลสุขภาพจิตตัวเอง ต้องกล้าที่จะปล่อยวางบ้างค่ะ ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป แม้ตอนแรกมันจะยาก อาจจะต้องใช้คำว่า เออช่างแม่งกับตัวเองบ้าง
ๆ <laughs> ครับครับเพื่อให้เรารู้สึกเบาขึ้นสบายขึ้น การให้ความสำคัญกับตัวเองเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวนะคะ แต่มันจำเป็น
แต่ไอการจะช่างแม่งได้เนี่ย มันติดตรงความรู้สึกผิดนี่สิครับ คือคนที่เขาเคยพึ่งเรา เขาก็อาจจะทำให้เรารู้สึกแย่ รู้สึกผิดที่เราไม่ช่วยเหมือนเดิม
อันเนี้ยเป็นอุปสรรคใหญ่เลยครับ ความรู้สึกผิดเนี่ย แต่สิ่งสำคัญคือ เราต้องรู้ทันว่าเราไม่จำเป็นต้องแบกความรู้สึกผิดนั้นไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกผิดที่คนอื่นพยายามยัดเยียดให้ หรือที่เราสร้างขึ้นมาเอง มันบั่นทอนเราเปล่าๆทำให้ไม่มีความสุข ลองถามตัวเองดูครับว่า มันสมเหตุสมผลไหมที่เราต้องรู้สึกผิดขนาดนี้
อืมครับ แล้วเราจะมั่นใจได้ไงครับว่าถ้าเราปล่อยมือแล้วเนี่ยเขาจะโอเค เขาจะไปต่อได้ ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ คือจริงๆแล้วเราอาจจะต้องเชื่อในสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของคนอื่นให้มากขึ้นนะคะ ทุกคนมีวิธีจัดการชีวิตของตัวเองแล้วค่ะ ถ้าไม่มีเราจริง ๆ เขาก็จะเริ่มเรียนรู้ เริ่มหาทางไปต่อได้เอง อาจจะล้มลุกคลุกคลานบ้างแหละ แต่นั่นคือการเรียนรู้
ครับ
ไม่มีใครรอพึ่งเราคนเดียวไปได้ตลอดชีวิตหรอกค่ะ
อืมเหมือนกับว่าการที่เราเข้าไปช่วยตลอดเวลาเนี่ย มันอาจจะขัดขวางการเติบโตของเขาโดยไม่ตั้งใจหรือเปล่าอะครับ
มีส่วนอย่างมากเลยค่ะ ดังนั้นการปล่อยให้เขาได้เจอปัญหาเอง จัดการปัญหาเองบ้าง ให้เขารับผิดชอบชีวิตตัวเอง เรียนรู้วิธีแก้ปัญหาของเขาเอง ถ้าบางอย่างมันจะพังไปบ้าง เพราะไม่มีเราเข้าไปช่วยเนี่ย ก็อาจจะต้องมองเป็นว่ามันบทเรียนให้เขาเรียนรู้ที่จะอยู่ได้โดยไม่มีเราคอยอุ้มตลอดเวลา
เข้าใจแล้วครับ งั้นสรุปได้ว่าทางออกก็คือ ต้องรู้จักวางลงบ้าง ทำเท่าที่ไหวจริง ๆ ไม่ใช่ฝืนจนตัวเองไม่ไหว ใช้ชีวิตโดยให้ความสำคัญกับความสุขตัวเอง สุขภาวะตัวเองมากขึ้น แล้วก็หาจุดสมดุลระหว่างการคิดถึงตัวเองกับคิดถึงคนอื่น
ใช่เลยค่ะ มันคือการใช้ชีวิตให้ยั่งยืน ให้เราเองก็มีความสุขด้วย แล้วก็เป็นการเคารพขีดจำกัดของตัวเอง เปิดโอกาสให้คนอื่นได้โตด้วย การหยุดแบกไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่เป็นการปรับสมดุลให้ทุกคนไปต่อได้
ชัดเจนมากครับ สรุปก็คือการหยุดแบกไม่ใช่เรื่องผิด ทุกคนไปต่อได้ และที่สำคัญคือเราต้องให้ความสำคัญกับตัวเองด้วยนะครับ ขอปิดท้ายด้วยประโยคสำคัญจากข้อคิดคุณทรายนะครับ ที่ว่าทุกชีวิตจะดำเนินต่อไปได้เสมอ แม้วันหนึ่งจะไม่มีเราก็ตาม
ค่ะ แล้วก็อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดกันต่อนิดนึงค่ะว่า นอกจากที่เราแบกภาระจากคนอื่นแล้วเนี่ย มีบ่อยแค่ไหนที่เราเองนี่แหละที่เป็น เดอะแบก ให้กับตัวเอง แบบว่าขับเคลื่อนจากความคาดหวังสูงๆที่เราตั้งไว้กับตัวเอง จนมันกลายเป็นภาระที่เราสร้างขึ้นมาแบกเองโดยไม่จำเป็นไอแรงกดดันข้างในนั้นจริง ๆ แล้วมันมาจากไหนกันแน่นะคะ